เข้ามาใกล้ๆเห็นไหม เห็นเห็นเห็นท้าวเวสนะ ล้วงนะ แปด
แปด
แปดห้า
ห้าอีกแล้ว
อ่ะเราตอนนี้เราอยู่ที่วัดเจริญธรรมธารามครับ จะมาไหว้ปู่ขอเลขกัน บรรยากาศเงียบมากครับ เฮ้ย เราต้องไปเดินนี่ดอกไม้ธูปเทียนนู้น เราไปไหว้พระก่อนดีกว่า
นี่ก่อนนะ
นี่ไง นี่ไงดอกไม้ธูปเทียนอยู่นี่ เดี๋ยวไหว้พัชยานำไหว้พระนะครับ มีคนเลย
มีแต่นางฟ้า
นางฟ้าอยู่คนเดียวเนี่ยเดินอยู่คนเดียวเนี่ย อ่ะ ไหว้ตรงไหนไหว้ในโบสถ์เหรอ
อืมปกติน่าจะแลกตังค์ด้วยนะ
เนี่ยนะกดกดบันทึกแล้ว นี่จะหลับตาจับนะ เดี๋ยวแปะทองพระพุทธรูปก่อน วัดเงียบมากวัดนี้ เงียบกิ๊บ น่ามานั่งสมาธิมากเลย รอยพระบาทรอยพระบาท เอาละครับต่อไปนี้เราจะเดินไปขอเลขปู่แล้วนะครับ หลังจากเสร็จพิธีไหว้พระ คืออย่าลืมนะทุกครั้งมาเราก็ต้องไหว้พระกันก่อนแล้วก่อนที่จะไปไหว้ปู่ผมจะทำอย่างนี้ทุกครั้งที่คลิปทุกคลิป ใช่ไหมเจ๊
มีตรงนั้นมีเซียมซีนะ เอาป่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปไหว้ปู่ก่อน
ไว้ก่อนให้ปู่ก่อน
เดี๋ยวเทียมซีเดี๋ยวทีหลังนะเพราะเราจะมาจุดธูปตรงกลางแจ้งเนี่ย ตรงถางกระถางใหญ่ น่าจะเดินเข้าไปบูชาข้างในเปล่า
เข้าได้ไหมเข้า
ไม่ใช่ ดูก่อน นี่เข้าได้ นี่ปู่นะครับ เข้าข้างในใช่ไหมครับ
นี่ก็มี นี่ก็มี
นี่ทูบอีกลูกหนึ่ง เราคือบูชาตรงนี้เหรอเราจะไม่ไม่เป็นชุดเหรอหรือว่าไง ชุดละเท่าไหร่หรือว่ายังไง
ตามศรัทธานะ
พี่ว่าไง
สู้ทำบุญตามศรัทธาอย่างนี้น่าจะตามศรัทธานะ แล้วแต่เลย
อ๋อ ธูปแดงดอกไม้ มันคือมันคือใบอะไรอะใบมันม้วนอะอ๋อคือแจกแจกเฉย
อานิสงส์จากการทำบุญทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างบุญที่ยกขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงอานิสงส์ที่ ท่านพึงจะได้รับจงเร่งทำบุญเสียแต่วันนี้เพราะเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วท่านจะไม่สามารถสร้างบุญได้อีกจนกว่าท่านจะได้เกิด หากท่านไม่มีบุญมาหนุนนำแรงกรรมอาจดึงให้ท่านลงไปสู่ภพเดรัจฉานภพเปรตสัตว์นรก
ถูกต้อง
ที่ไม่อาจสร้างบุญสร้างกุศลได้ต่อให้ญาติโยมทำบุญอุทิศส่วนกุศลก็ไม่อาจได้รับบุญดังนั้นท่านจง พึ่งตนพึ่งตนเอง
อืม
ด้วยการสร้างบุญบารมีซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ท่านจะนำติดตัวไปได้ในทุกภพทุกชาติเสียแต่วันนี้ด้วยเทอญ
อืม อ๋อไม่ไม่มีอันนี้ไม่มีนี่ที่นี่ไม่มี ผ้าแดงผูกผูกกระบอกมา ไม่น่ามี มีแต่ผ้าตามสี ผ้าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใส่ อ่ะ พัดใส่ก่อน เอาพัดถือแป๊บนึงถือก่อนก่อนนี้ก่อน อันนี้ไปยังทูบแดงเอาไปแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
นี่ก็สะพาน
อืม
เก้าดอก อืม เรียบร้อย เราจะมาจุดธูปกัน ขอเลขปู่นะ ที่กำลังทำพิธี ไหว้ปู่นะครับ ขอเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบสอง เอ้ย งวดเท่าไหร่สิบหกเลยสิบหกพย โอ้หลงวันละเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เนี่ย
แล้วจะให้เห็นเลขไหมอ่ะ
นี่อัดวิดีโอเห็นเลขด้วยดิ
เอาก็เธอจะจับตรงไหนอ่ะ
จับตรงนี้ไง เข้ามาใกล้ๆเห็นไหม เห็นเห็นเห็นท้าวเวสนะ ล้วงนะ แปด
แปด
แปดห้า
ห้ายะ หก
หก แปดห้าหกไม่ปิงปอง สาธุ ขอให้มาที่เธอ
บีกิน เริ่ม
เริ่มนะโอเค เราจุดธูปแล้วนะครับ มาใกล้ดีกว่าไหม ไม่เห็นมือ
เอ้าไกลๆจะได้ไม่อ้วนไง
เออไม่ใช่ให้ดูมือให้ดูมือไม่ใช่ดูดูตัว
<laughs> โอเค
เออ
เออนะหุ่นมีอันจะกิน
อืม
เขาเรียกว่า chubby chubby
ใช่เปล่า ติดยัง
chubby ไม่ใช่ fat นะ
โหร้อนวะเนี่ยไม่มีที่คีบเนี่ย ติดยังเนี่ย ติดยัง
ติดแล้วอ่ะ
มันจะมาลุ้นเลขรัฐบาลไทยสามตัวตรงครับจุดธูปขอปู่ ท้าวเวสสุวรรณวัดเจริญธาราม ดูครับจะเป็นเลขอะไร เจ็ดอะไรเอ่ยเจ็ดมาตัวแรกนะครับ ตัวที่สองคืออะไรเดี๋ยวรู้กัน รอประมาณไม่เกินห้านาที แนวทางรัฐบาลไทย สิบหก กยนี้ แล้วก็ซื้อออมสินกับธกสติดไว้ด้วยนะครับ ทูปู่ วัดเจริญธารามสายใหม่นะครับ มาไหว้กันได้ที่นี่เงียบมากเงียบสงบมาก ลองไหว้กันดู เจ็ดเจ็ด เบิ้ลนะเบิ้ลเบิ้ล หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดจะดูตัวสีสามจะเป็นอะไรเอ่ยลุ้นกัน ทูปู วัดเจริญวัดเจริญธาราม เจ็ดเจ็ดน่าจะเป็นเก้านะเจ็ดเจ็ดเก้า น่าจะเป็นเก้าไม่เก้าก็ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์จะมาอีกแล้วเนี่ย แล้วแต่ทุกท่านเห็นนะครับ ขอทุกท่านโชคดีในคลิปนี้ ขอทุกท่านโดนเลขเลขสามตัวตรง สู้เสียม
ตั้งใจรับพรนะโยมนะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
เลขอะไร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  หนึ่งเก้า
จัตตารโอธรรมวะทันทีอายุวันโน
พัด
สุขังพลัง โหตุสุขิตาโหตุยาตโย
เมื่อกี้เซียมซีได้หนึ่งหก
ขอให้โยมที่มาทำบุญมาในวันนี้ขอจงได้คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจที่ปรารถนา จะคิดเงินก็ขอให้เงินจะคิดทองขอให้ทองให้เงินทองไหลมาเทมาคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจ ที่ปรารถนาด้วยเถิ
นี่ ซี เอ็ม ซี ได้หนึ่งหกนะ
ด
ซี เอ็ม ซี ได้หนึ่งหก แล้วก็นี่หนึ่งเก้า
อันนี้นี่นะ
กลับหัว หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
นี่
อันนี้หนึ่งเก้า
โอ้ยสุดยอดเนาะเมื่อกี้นี้ สาธุขอให้ลูกโดนเถอะ นี่บรรยากาศในโบสถ์วัดหลวงอ่า วิหารอะไรนะนี่วิหารอะไรนะหลวงพระพุทธเจ้าทันใจ ในอยู่วัดวัดเจริญธรรมทารามนะครับ อย่าลืมที่ผมบอกนะครับคือแบบว่า เราจะมาไหว้ปู่ก็มาไหว้พระก่อน ไหว้พระเสร็จแล้วก็นี่ครับบรรยากาศรอบวัดครับเงียบมากเงียบเงียบมาก น่ามาไหว้ครับวัดเจริญธรรมทารามอยู่สายไหม ไหว้ไหว้พระเสร็จนะครับ ก็ไปไหว้ปู่ขอพรขอเลขขอโชคแล้วแต่ทุกท่าน ขอบคุณคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เจ๊ฝากช่องเลย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง
เอ่อ
ตามหาเลขเด็ด
By LP
เลขเด็ด ตามหาเลขเด็ด by แอลพี
By LP
ค่ะ
คุณค่ะบ๊ายบาย
บาย
บายโอเคจบ